สวัสดีนะวันนี้เรามาอยู่กับLarProKuนะฮะ วันนี้เราจะมาอธิบายการ์ดไรเดนที่ record ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะเมียวพอดีมีคนบอกเข้ามาว่าดูไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เอาจริงๆคือตัดแค่ไฮไลท์เมียวอ่าตัดแค่ไฮไลท์เรามาดูตัวนี้กันมาชำแหละ deck นี้ทำหน้าที่ประมาณยังไงนะ ซึ่งตัวละครก็จะมี Noelle นะเมียวแล้วก็ไรเดนกับปู่ถ้าคนที่เล่นมาก็พอจะเข้าใจแต่ผมจะอธิบายกับคนไม่ค่อยได้เล่นแล้วกันนะคือไรเดนเนี่ย ulti นางจะ ulti แล้วนางจะให้พลังงานสองหน่วยกับเพื่อนข้างๆนะเมียนะนี่คือ combo ปกติอยู่แล้ว ที่ทุกคนตอนนี้นิยมใช้กัน อ่าแล้วก็มาที่ Noelle หรือปู่ก็ได้ก็ใช้ท่าไม่ตายเท่านั้นเอง โอเคคราวนี้จริงๆแล้วการ์ดตอนนั้นณตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เพิ่มดาบเข้ามาไม่ได้ไม่มีดาบเลยที่ตอนนั้นที่ไม่มีดาบเนี่ยก็คือ เป็นประจำตัว Noelle สองใบเมียน้องบอกลองใช้ดาบก็ดีนะมันก็ดีแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเซตไงก็เอา Noelle ลงไปล้วนๆเลยเพราะถ้าไม่เจอดาบก็ Noelle ก็เหมือนจะไม่เก่งแต่จริง Noelle เก่งแล้วก็ใช้สองหินครับซึ่งสองหินน่ะหินตัวนี้ถ้าเราทำให้เกิดโล่มันจะเพิ่มเข้าไปอีกสามหน่วย ต้องเป็นโล่ทองนะเมียวไม่ใช่โล่โล่ฟ้าหรือโล่ใสแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เข้ามา combo กันก็คือตัวโล่ตัวการ์ด artifact ตัวนี้ก็คือเพิ่มโล่ป้องกันสองทุก turn turn ละครั้งเดียวแต่เวลาใส่ปุ๊บมันจะเป็น turn ถัดไปมันจะไม่ turn นั้นเลยนะแล้วก็อันสามก็คือเพิ่มเหมือนกันแต่เวลามีตัวที่ใส่ artifact ตัวเนี้ยได้รับความเสียหายก็คือโดนโจมตีอ่ะมันจะบวกลูกเต๋าที่เป็นธาตุเดียวกับธาตุตัวละครนั้น turn ละลูกเนี่ยที่ combo กันอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นการ์ดวังไรเดนซึ่งลูกเต๋าใน deck เราเนี่ยมีธาตุต่างกันห้าชนิดมันจะเพิ่มสารพัดประโยชน์มาหนึ่งลูก มันเป็นการ์ดที่ไว้สำหรับตีปกติคือใครใช้ deck ที่เป็นการตีปกติอ่ะมีการ์ดใบนี้ไว้จะดีมากเพราะว่าถ้ามันได้มาแปดลูกแล้วธาตุไม่ซ้ำกันเลยมันจะได้ธาตุสารพัดประโยชน์มาอีกหนึ่งลูกแล้วถ้ามีการ์ดใบนี้สองใบมันก็จะเพิ่มมาสองลูกฉะนั้นถ้ามีการ์ดใบนี้สองใบลงทุก turn คุณจะได้สิบลูกการ์ดซูมิรุคือถ้าลูกเต๋าเรามีน้อยกว่าการ์ดที่อยู่ในมือเราเนี่ยมันจะลดการใช้ skill เราลงหนึ่งลูก turn ละหนึ่งครั้งโอเคเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า
โอเคเริ่มตาแรกนะฮะเขาใส่ หนังสือให้ซูโคส แล้วก็ ไดมอนด์มา กะเอาซูโคสมาปัด ulti ไรเดนนะเมียวเฮ้ เราเพิ่มเกาะให้ Noelle ก่อนเลย แล้วก็จัดมา ตีไปปกติ ไม่มีอะไรเขารอ ulti เราเต็มเราค่อยเขาค่อยพัดเราฮิวก่อน นะตาต่อไป skill มาเปลี่ยน ได้ Noelle เฉยมา Noelle พร้อมแล้ว ใส่หินตูมเข้าไป เพิ่มมาเป็นเกาะเจ็ด อึ้งอึ้งอะดิ อึ้งอะดิ มา โดนเข้าไป อืม ดิ้นรน ดิ้นรน ใส่หินเข้าไปอีก ตีธรรมดา หนึ่ง เค turn ต่อไป โอ้ เรียกมาทำไม มีอยู่สาม เรียกมาสี่ ให้ได้ธนู โอเค จัดมา ตาต่อมา
Myself.
โอ้ ตีชิง มา อันติ ได้แล้ว จัด ไปเหลือเกาะสี่
As a good knight should.
ตูม เละไหมน้อง เอาเปลี่ยนเป็นสุโคตมากะพัดเรา เราใช้อันติไปแล้ว ใช้ลูกเต๋าสอง ได้อีกหนึ่ง ตุยไปซะ อือเรามา สุโคต ดับไปแล้ว ปิ้นมา ใส่ไฟฟ้า ไม่เข้า ได้ลูกเต๋าขึ้นมาฟรีหนึ่งลูก จัดมา สี่ เสียลูกเต๋าไปสอง เหลือเจ็ด เปลี่ยนเป็น โมนา เอามาทำไม เออ เหลืออยู่สี่ ใช้ไปสาม ยังเหลืออีกหนึ่ง ที เออ
My reckoning.
อ่ะ เหลือตัวสุดท้าย จัดมา ใส่เกาะจงต่อ ตาถัดไป เป็นการดิ้นรนครั้งสุดท้าย บอกไว้ว่า นี่ เพิ่งได้การ์ดนี้มา ไม่ได้การ์ดนี้มาเองตุยนานแล้ว กูก็เพิ่งได้การ์ดนี้มาเฟ้ย เอาสิวะ
As a dutiful maid would.
นี่ไง เอ้ย คู่ถัดไป เราเอาหินก่อนเลย แล้วก็เอาเกาะสามใส่ Noelle เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเราไม่มีลูกเต๋าไฟฟ้าเลย ฮึ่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 นะ เสียจุยลูกเต๋าไม่ดี
Shine down.
อืม เขาใช้ skill สอง skill น้ำใส่ฟ้า
Hold the line.
turn ต่อไป กะชิ่งเราเหรอ
Now you shall perish.
เอาไปก่อน ชาร์จ ulti ให้ทั้งสองคน อืม เขาใช้ท่าไม่ตาย ตีเรามากะฮิวหมู่ เราเปลี่ยนเป็น Noelle เขาเหลือลูกเต๋าสาม อ้าวใช้ ulti ใช้หม้อทำไม น่าจะหยิบผิดเนาะ <laughs> น่าจะหยิบอาหารผิด แต่ turn ต่อมา อืม ใช้เปลี่ยนตัวไม่ใช้ลูก เปลี่ยนเป็นไรเดน เอามาทำไม
As a dutiful maid would.
ulti ไป เหลืออยู่ห้าลูก ใช้ตีได้สองที หนึ่งครั้ง
By royal decree.
ใส่ไฟฟ้ามา เปลี่ยนก่อน ขอ ขอ ขอหินสะ ขอหินสี่ ใช้หิน การ์ดหิน ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เกาะ เอามา เกาะห้า บวกหนึ่งเป็นหก turn ต่อไป ทิมมี่มาเราได้วางไรเดนมา จากแปดเป็นเก้าเนี้ย อืมแล้วก็เก้าก็เป็นสิบ สิบลูกเต๋าเอามาแลกทีหนึ่ง ลดลงไปสองลูกเหลือแปด อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เหลือสองลูกใส่น้องไรเดนต่อ อืมตาต่อไปเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบลูกเหมือนเดิม เอาโต้มา ชิงชิงทำไมเป็นสิบเอ็ดลูกแล้ว ตีเราทำไม อืมอันติแล้วก็ตีธรรมดา แล้วก็ตีธรรมดาจบคู่ต่อไป ไฟน้ำแข็ง จัดมาเอาไรเดนก่อน skill เขาเปลี่ยนตัว ตีธรรมดาเปลี่ยนตัวไม่ใช่ลูกเราจะเปลี่ยนตอนไหน เราใช้ไพมอนเปลี่ยนธาตุ เอาชาร์จโจมตีถ้าไม่ตายมา แล้วก็การริยุย จัวการ์ดมาเราต้องใช้การ์ดซูเมรุเราต้องมีการ์ดเยอะไว้ อืม ulti ให้เพื่อนไรเดนตุย มาเกาะสามเพิ่มหิน แล้วเอาวางไรเดนเข้าซูเมรุอย่าพึ่ง ไรเดนสำคัญกว่าเมียวสำหรับสายตีธรรมดาอ้าวเขารวมท่าไม่ตายได้จิกได้มาหนึ่ง turn ต่อไป เอามาทำไม ไม่ได้ใช้หรอกเอาปูลง ulti แล้วก็ใส่เกาะปูเกาะเล็ก แล้วก็เอานกฮูกลงเอาวางไรเดนลงอีกอันหนึ่ง เอาฮิวลงแล้ว end turn ได้เปลี่ยนตัวไม่ใช่ลูก เปลี่ยน skill มา ใช้ไพมอนเซตเต็มที่เปลี่ยนเป็นน้องหยอย turn ต่อไป เราได้วางไรเดนมาสองใบแล้วได้มาสิบลูก
As you wish.
จั่วมาหนึ่งใบเปลี่ยนเป็นโนเอลเหลือกลับมาแปด น้องหยอยทำอะไรน้องหยอยไม่ทำเปลี่ยนเป็นปลาทุยเหรอเอาปลาทุยมาทำไม น้องหยอยตีติดไฟไม่เข้าเอาจากสี่เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าโนเอลตีได้สองทีแต่เราไม่ตีเราใช้ฮิวแล้วก็มีฮิวข้างล่างอีกขึ้นมาเป็นแปดขาล่ำๆอย่างโนเอลว่ะตีไม่เข้าเอาสมิรุลงมาแล้วก็ ulti ไป คู่ต่อไป โอเค ไม่พากละขี้เกียจนะ <laughs> ก็คือโดยหลักๆแล้วก็ใช้ไรเดนนะในการทำ ulti โนเอลใช้ ulti โนเอลขึ้นมาแล้วก็พยายามใส่เกาะโนเอลจะเกาะเล็กก็ได้เกาะใหญ่ก็ได้เมียวอ่าเกาะเล็กก็แค่บวกโล่ขึ้นมาสองไม่เพิ่มลูกแต่ถ้าเกาะใหญ่มาก็เกาะใหญ่ใส่ให้โนเอลอ่าแล้วเวลาโนเอลโดนตีโนเอลก็จะมีลูกขึ้นมาให้อีกหนึ่งลูกแล้วก็บวกกับการ์ดไรเดนแล้วก็การ์ดซูมิรุด้วยโนเอลก็จะสามารถทำ damage จากการกด ulti แล้วก็ตีธรรมดาได้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างแรงด้วยมันเป็น สาย Noelle ที่ไม่ได้เน้นไปทางด้านเซตสักเท่าไหร่เมียว ก็เซตแหละ ก็เซตแค่เกาะเท่านั้นเอง จะเกาะเล็กเกาะใหญ่ก็ได้ แล้วก็ใส่การ์ดหินเข้าไป พอใส่การ์ดหินเข้าไปปุ๊บ Noelle ก็จะเกาะเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็ใช้ ulti แล้วก็ฟาดธรรมดารัวๆ ซึ่งฟาดธรรมดาของ Noelle มันกินลูกน้อยลงลูกหนึ่งกับครั้งแรกของ turn แล้ว Noelle ฟาดเรื่อยๆ ulti ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งการ์ดวางไรเดนกับการ์ดเมืองซูเมรุนะเมียว จะช่วย support ในการทำให้ Noelle ตีได้หลายครั้งมากขึ้น อ่า ถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ Noelle ก็พอจะแรงอยู่แล้วระดับหนึ่ง อ่า แล้วถ้าใส่ดาบเพิ่มเข้าไปก็ Noelle ก็จะแรงขึ้น แต่ผมไม่ค่อยเน้นดาบเท่าไหร่ เพราะว่าข้อแรกเลยดาบมันได้แค่อันเดียวถึงสองอัน ถ้าใส่สองอันมาก็จะเปลืองการ์ดอีก อ่า ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่การ์ด อ่า ดาบแดงที่ทุกคนชอบใส่ Noelle กันสักเท่า
ซึ่ง deck ชุดนี้นะฮะ มีจุดอ่อนอยู่สองอย่างก็คือข้อแรกเลย แพ้พวกสายตีติดแข็งติดน้ำแล้วก็น้ำแข็งมันจะทำให้ Noelle เป็นหมันไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าการ์ดโล่ไม่มา Noelle ก็จะค่อนข้างเปราะแล้วก็บางระดับหนึ่งเลย ซึ่งใส่เข้าไปสี่การ์ดแล้วแต่ก็มีมีบางเวลาที่ได้การ์ดอนาถจิตมาก แล้วก็ขึ้นมาตอนแรกๆเลย คุณต้องมีลูกเต๋าไฟฟ้าอย่างต่ำๆสามลูก อันนั้นคือข้อเสีย กว่า Noelle จะชาร์จโจมตีได้ก็ต้องใช้ลูกเต๋าธาตุดินสี่ลูก ซึ่งพอ Noelle ชาร์จถ้าไม่ตายโจมตีได้แล้ว เรื่องลูกเต๋าสีอะไรไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เมียว แค่ให้มีลูกเต๋าดินสักสองลูกใน deck ก็เกินพอละเออหรือจริงๆมีแค่ลูกเดียวก็พอเลย เพราะว่าพอ Noelle ใช้ท่าไม่ตายปุ๊บ Noelle ตีครั้งแรก Noelle จะไม่ใช้ลูกเต๋าธาตุหินเมียว
และอีกสองตัวที่เหลือก็คือไรเดนก็เอามาไว้สำหรับเพิ่มถ้าไม่ตาย แล้วก็ปู่จงเอามาประดับเป็นธาตุหินไว้ combo เพิ่มเป็น deck หินเท่านั้นเนี้ยก็คือสามารถเปลี่ยนปู่จงเป็นอิโตะหรือเป็นตัวธาตุหินอื่นๆก็ได้ แล้วแต่ใครจะชอบตัวไหนเมียวแต่สำหรับของผมคือปู่จงสามารถกางเกาะทองได้ ซึ่งมันจะสามารถเอาไป combo กับการ์ดโล่หินได้เมียว
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าตรงไหนควรปรับควรแก้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะอ่านทุกผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะเมียวสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ